สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 479 นะครับมีพระสวยๆ23 รายการมานำเสนอนะครับ20 รายการแรกก็องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับและมี3รายการนะครับ21 22และ23นะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับนี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไป ไลน์ชื่อหมูนะครับ0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้หมดนะครับพี่กิตติศักดิ์ชื่นชมนะครับอยู่จังหวัดนครปฐมถ้าดูไลฟ์ติดต่อกลับผมด้วยนะครับ ใครรู้จักนะ ต่อจากนี้ไปผมจะลงคลิปตอนตี 4อยู่คลิปเดียวอยู่นะครับเพราะเดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงไงผมจะไอ้นี่อีกทีนะครับยังมีธุระช่วงบ่ายอยู่นะครับผมจะลงคลิปทุกวันนะครับตี 4ถึงตี 5เป็น คลิปเช้า23รายการกันครับตอนนี้จะลงทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับ เริ่มรายการที่1ของ EP ที่479เลยนะ นี่นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ เหมือนจะลงอะไรไว้นิดๆนะครับในรายการที่1นะครับ <coughs> รายการที่2ประทานโทษครับ รายการที่2เป็น หลวงพ่อแฉ่งนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับเนื้อหาเก่าๆเหมือนกัน เป็นรายการที่2นะครับ รายการที่3เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาปึกปักมากเลยนะครับนี่ เป็นรายการที่3นะครับ รายการที่4เป็นพระนางกวักนะครับ ศิลปะแปลกดีนะครับนี่ เป็นพระเนื้อผงผสมดินนะผมว่านะ เป็นพระเนื้อผงผสมนะครับมีจานนะครับถือว่าแปลกดีนะครับไม่ค่อยเคยเห็นนะพิมพ์นี้นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ รายการที่4นะครับ รายการที่5ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับในรายการที่5นะครับ รายการที่6เป็นพระผงนะครับ เนื้อหาเก่าจัดนะครับเป็นพิมพ์ขุดสระเล็กนะครับ เนื้อจัดมานะครับเป็นรายการที่6นะครับ รายการที่7เป็นพระปิดตานะครับเนื้อดินนะครับ ออกทรงกลมนะครับ ลงรักนะครับ ไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบที่ ขยายขึ้นมานิดหนึ่ง การที่7นะครับ รายการที่8เป็นพระร่วงนะครับ พระร่วงนั่งเนื้อชินนะครับนี่นะครับเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่ 9 เป็นพระลีลายืนนะครับ เนื้อดินนะครับ ลงรักลงทองนะครับ มีชำรุดนิดๆนะครับแหว่งนะครับนี่ มีแหว่งนิดๆนะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับ ออกดินสีแดงนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับ เป็นรายการที่ 9 นะครับ รายการที่ 10 เป็นพระรูปหล่อโบราณนะครับ ผมไม่ทราบที่นะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ เป็นรูปเหมือนนะครับ ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ นะครับเผื่อท่านใดรู้จักนะ รายการที่ 11 เป็นพระเปิมนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ ไม่ค่อยเคยเห็นนะครับ เนื้อหาเก่าเลยนะครับ พระเปิมเนื้อโลหะผสมทองเหลืองนะครับ เป็นรายการที่ 11 นะครับ รายการที่ 12 เป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ นี่นะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ เป็นรายการที่ 12 นะครับ รายการที่ 13 เป็นพระมเหสวนนะครับ เนื้อหล่อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ รายการที่ 13 นะครับ รายการที่ 14 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อมุ้ยนะครับนี่นะครับรูปกิ่งนะครับ เป็นรายการที่ 14 นะครับ รายการที่ 15 ก็เป็นพระ หน้ากากหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ เป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ ปี 2555 นะครับ แปลกดีนะครับ องค์ค่อนข้างโตนะครับ อันนี้ส่วนสูงอยู่ที่ 2 นิ้วเลยนะครับ ประมาณ 2 นิ้วขาดนิดหน่อยนะครับ หน้าตัก อยู่ที่ นิ้วเศษๆนะครับ องค์ค่อนข้างโตนะครับ เป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ รายการที่ 16 ก็เป็นโลหะทองเหลืองนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินขี่ช้างนะครับ เนื้อหาเก่านะครับนี่ ตะไบก้นนะครับ เป็นรายการที่ 16 นะครับ รายการที่ 17 เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อสงฆ์นะครับ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ปี 05 นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ รายการที่ 17 นะครับ รายการที่18เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ หลังเป็นแบบนี้เป็นเนื้อค่อนข้างผมดูเป็นเนื้อว่านนะครับ พิมพ์ทรงคล้ายๆปี13เนื้อดินนะครับ เป็นหลังหนังสือพิมพ์ใหญ่นะครับรายการที่18รายการที่19เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับขี่เม่นนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ ผงไม่มีนะครับนี่ เป็นรายการที่19นะครับ รายการที่20เป็นพระขุนแผนนะครับ พายคู่กุบ้านกลางนะครับนี่นะครับ พิมพ์พายคู่นะครับ ครบ20รายการนะครับ20รายการนี้ก็องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นรายการที่21นะครับ เป็นพระพิมพ์ ห้อยขามาข้างหนึ่งนะครับเป็นพิมพ์คล้ายๆเชียงแสนหน้าตักอยู่ประมาณนะครับนี่ ไม่ถึง1นิ้วดีนะครับ สูงอยู่ที่2นิ้วนะครับ เป็นพระบูชาขนาดเล็กนะครับห้อยคอได้นะครับ ก้นกวงนะครับ เป็นหล่อโลหะผสมนะครับเนื้อกลับแดงนะครับอันนี้ผมเอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่21นะครับ รายการที่22ก็เป็นงั่งนะครับ งั่งตาแดงนะครับเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ก็ที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นโลหะทองเหลืองนะครับ งั่งตาแดงนะครับอุดกึ่งนะครับ เป็นรายการที่22รายการที่23ก็300บาทนะครับ เป็นพระ โคนสมอพิมพ์ห้อยพระบาทเนื้อชินนะครับครบ23รายการนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ